สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาชม ดอกไม้ที่ วังน้ำเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็น ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ แห่งเดียว แห่งใหม่นะคะที่นี่ นี่นะคะกำลังออกดอกนะคะ แต่เปิดเป็นทางการก็คือวันที่1 กุมภานะคะ แต่เราสามารถมาเที่ยวก่อนก็ได้นะคะ ถ้า ใคร ผ่านมาทางนี้เนาะ ก็ เป็นแห่งเดียวแห่งแรกนะคะ ที่วังน้ำเขียวนะคะ นี่เนาะ สวยไหมคะ ก็จะมีดอกคอสมอส ไหน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินนะคะ ก็ เดินชมไปเรื่อยๆเนาะ แต่ คนก็ยังไม่ค่อยมีมาก็จะมาเรื่อยๆเนาะถึง ไม่เยอะมากแต่ก็ มาเรื่อยๆนะคะ นี่เนาะ โหบางที่ก็ ดอกก็เริ่มออกเยอะนะคะ แต่ว่า บางที่ก็ ยังไม่ถึงกับแบบว่า ออกทีเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงว่าประมาณ อาจจะมีแบบว่าออกมามั่ง แต่ไม่ถึงกับเยอะ ถ้าอาทิตย์หน้าออกชัวร์เลยแบบเต็มทุ่งเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นดอกคอสมอสฝั่ง อีกฝั่งนึงนะคะ ก็จะมีดอกคอสมอส อยู่ใกล้ๆทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ วิวสวยมาก อันนี้ก็เป็นวิวภูเขา นะคะ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> เต็นท์นะคะ เต็นท์ เขาก็ทำสวยนะคะ รอบๆนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งลาเวนเดอร์ ดอกสวยๆนะคะ วิวสวยมาก
ที่นี่คือชาโต้ชิลลี่และก็ laven De Brume นั่นเอง ซึ่งอย่างที่บอกนะฮะที่นี่เป็นสวนผมเอง ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวเต็มๆในช่วง 3-4 เทปนี้นะครับ ถึงบรรยากาศและที่นี่